จับกับผู้ใหญ่บ้านครับ ตัวใหญ่ครับเอาที่มันช่วยพี่น้องนะครับ โอ้ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง มีมันไหนพี่น้องเพิ่งเนี่ย ครับ สองตัวขึ้นมันมีตัวใหญ่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่สาปลาครับ สูบปลาครับ สูบปลาแบบบ้านๆเนาะนะครับ อีสาน นี่มากับทีมงานครับ นี่น้องมาตมาตั้งเทพครับฟอนมือเช้าครับ
ครับครับ
ชิมันครับ นี่ใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่มิกเซอร์ครับ นี่เซียนดิวครับ นี่เฟิร์สครับ ครับชมบรรยากาศครับพี่น้อง ปลากันครับ ครับสางน้อยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับเดี๋ยวจะมาจับปลาน้ำมันครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องลงจับปลาแล้วครับ เขียนยี่มันปลาโชว์พี่น้องนะยี่มัน ครับ ตัวใหญ่ครับใส่สวยครับ อ๋อแก่หนาวแก่หนาว ครับนมดิวครับกำลังอยู่ลงไป มีแนวแก่ข้าวแน่เด้อพี่น้องแก่หนาว ครับ นั่นยี่มันเดี๋ยว อย่าเด้อครับพี่น้อง คงอาจสั้นแน่นึงครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จับปลาตัวน้อยๆครับ มีปลาใหญ่แบบ จกเบิ่งในในหลอดรถไปนี่
โอ้ย
เอาจิมันจัดการ ครับ
เปิดใจกันเลย
ใช่สวยครับ
จะจับที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับน้ำอีกเดียว เอาครับนี่ครับพี่น้อง ปลาคอครับ เอาเยี่ยมจัดการเนาะ
ตายเลยเอ๊ะเขียวพูดเนอะ
นี่ต่อครับ
นี่ไหนชื่อยัง
เบิ่งหลอดของนึง
นี่
พี่น้อง
ที่มันเดี๋ยว
งูครับ งูครับพี่น้อง
แย่จับถึงงูเลย
มีเหรียญลงมาอีกเลยไอ้มันมีไหม
ครับ พี่น้องงูปลาครับ
โอ้พยาบาลลงมาเองเลยบ้าน ไอ้ท่าพยาบาลเนี่ย
ครับ งูครับพี่น้องคุณครับลงมาใช่ไหมครับ
ไอ้ท่าพยาบาลเนี่ย
ดึกกินไว้ครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศครับ
ไอ้ท่าพยาบาลเนี่ย
นี่นี่ครับพี่น้องพี่น้อง
อีของหน่อยของหน่อยครับ
พอหน่อยครับ นี่ครับตัวนี้สวยงามครับ
ผมผมชิมา
ผมไม่ได้เด็กหน่อยครับ วัยรุ่นครับ
โอ้
นี่ครับใส่สวยโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว
ครับ
เชื่อเชื่อไปจังเชื่อแน่นอน โอ้ เชื่อจังตัวใหญ่ดิเชื่อนะ
ครับเอาโชว์พี่น้องนะ ครับพี่น้อง นี่ครับ
พยาบาลเนี่ยผมต้องใหญ่
กับกับยี่บ้านครับ เป็นไงครับเอายี่มันช่วยพี่น้องนะครับ
อืมอะไรนะอะไรนะ
โอ้ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ
หนาเชื่อหนา ที่เสียผม
เดี๋ยวจับปลาเข้ากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ้งอยู่ครับ ถ่ายไปดีเป็นไหนขอไฟด้วยครับพี่น้องถ่ายหาถ่ายไหมครับ ครับแผนกจี้ปลา
แล้วครับ
มาปานไปล่างเนี่ย
เนี่ย
โอ้ครับพี่น้องครับ
ได้เช่นอยู่
ครับไปนะครับ ไปซิ่วครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเป็นมากครับได้ครับแต่เขา ผู้เฒ่าก็ได้มาครับมีแต่เด็กหน่อยวัยรุ่นครับ บวกนี้ต้องมีตัวแน่นอนครับ สีใหญ่สีน้อยต้องมีแท้ นี่ครับพี่น้อง เห็นหัวแล้วครับ ครับ
เอ้ยหมาหมา
ครับไปไปคนแล้วครับ ครับตัวนึง โอ้ครับใส่สวยครับ
เยี่ยมหางเลย
ตัวใหญ่ตัวยังกับพ่อมีดุลอยู่ครับพี่น้อง ครับเราเอาเราเอาอยู่ ครับ
สองตัวเนี่ยในหางนี้ก่อนนะ เยี่ยยี่ไหนวะ เออ
ครับพี่น้อง ครับพี่มันหยอกปลาครับ เนี่ย ตัวไงครับพี่น้อง ใส่สวยครับใส่สวย นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ไปบ้านหน่อยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ครับ สองตัวขึ้นมามีตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวจำหนีไปเลยขึ้นไป หาขี้ปลากินนะครับพี่น้องเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศเบิ่งครับผมครับ ลมๆครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา แทงเย็นอยู่ครับเสี้ยนเดียว
เออตีตี โอ้
เอาแล้วครับเฮ็ดแล้วครับเสี้ยนเดียว
เอิด แม่โตบอก
อืมครับผลงานครับเยี่ยน บรรยากาศย่างปลาครับเสียเดียว ครับย่างปลา แหนกนั่งเฝ้าครับ เสียนุ่งครับเสียคิมครับ พวกหนึ่งด้านขึ้นก็มีครับ เจ้าหยังเหรอ บ่แม่นบ่แม่น ปลาไหลปลาไหล แม่นแม่น เก็บย่างปลากินกันครับ มาเบิ่งน้ำกันอีกครับพี่น้อง มาชมผลงานไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ เก็บของเมียบ้านแล้วครับขึ้นรถแล้วครับสวัสดีครับพี่น้อง ไปพบกันคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับฝากติดตามช่องน้ำนี้ด้วยครับ